ใส่ขวด แต่ดูแต่ทำไมชื่อนครปฐม
ก็บ้านอยู่นครปฐมอ่ะ
อ๋อแล้วก็นี่คือสูตรของหมูแดงนครปฐมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เพื่อนๆครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ก่อน ผมมาอยู่แถวสี่แยกบ้านแขกครับเพื่อนๆฮะ สี่แยกบ้านแขกไปทางนี้ ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซี ไป ฝั่งนู้นก็ราชภัฏธนบุรี แล้วก็ตรงข้ามเข้าซอยไปหน่อยก็เป็นราชภัฏบ้านสมเด็จฮะ ถนนอิสรภาพนี่แหละ มาอยู่หน้าร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งครับ ศรีนครปฐม ดูจากป้ายดูจากตู้เป็นไงฮะเพื่อนๆเก่าแก่ไหมครับ จะมาชิมเนี่ยฮะเขาขายข้าวหมูแดง รสอร่อย แล้วก็มีทางขวาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู มาพี่โด มากินกัน นี่ดูนี่ ความเก่า ความเก่า แล้วก๋วยเตี๋ยวเขาจะขายไหมล่ะนะ ดูตู้ก๋วยเตี๋ยวเขา <laughs> ไม่มีอะไรเลยอะ มาถามมาก่อนว่าขายอะไรมั่ง งั้นก็ คนละจานเนาะข้าว เป็นยังไงสั่งยังไงได้มาฮะข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงค่ะ
ข้าวหมูกรอบก็ได้
ข้าวหมูกรอบก็คือหมูกรอบเดียว
หมูกรอบอย่างเดียว งั้นก็เอา ข้าวหมูแดงจานหนึ่ง แล้วก็ข้าวหมูกรอบจานหนึ่งเนาะ อ๋อขอดูหน่อยนะครับ <laughs> ข้าวร้อนๆเลยครับมาดูข้าวหมูแดง หมูแดงจานหนึ่งหมูกรอบจานหนึ่ง
ปิดน้ำเหรอ
ดูร้านแบบเก่าแก่มากเลยนะฮะ โอ้เสียงกรอบเลย จานนี้เป็นหมูกรอบเนาะ แต่หมูแดงเราก็จะใส่หมูกรอบไปหน่อย มีกุนเชียงด้วย กุนเชียงก็ดูน่าทานนะ กุนเชียงเหมือนทำเองป่ะฮะขาย
รับมาค่ะ
อ๋อรับมานะ ใส่เชียง แต่ดูสไตล์กุนเชียงเหมือนกับ ไม่เหมือนทั่วๆไปอ่ะน่าทาน ไปเดี๋ยวไปดู ที่โต๊ะกันครับ เพื่อนๆครับ เขาสไตล์เก่าแก่มาก แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะทีแรกผมนึกว่าจะมีก๋วยเตี๋ยว นึกว่าจะมีก๋วยเตี๋ยว แต่พี่โด ดูจะ ไม่ work เพราะว่านึกว่าจะมีก๋วยเตี๋ยว โดกินหมูกรอบเปล่าๆก็ได้กินหมูกรอบเปล่าๆก็ได้ อย่างที่ทราบครับพี่โดไม่ทานข้าวขาวก็ หมูกรอบเปล่าๆเนาะ ใส่ซอสไหม ซอสไหม
นะครับ
เอาไหมใส่เองใส่เอง ใส่เอง
โอเค
ใส่เลยพอแล้ว พี่โดอาจจะเล็มหมูกรอบนะ ต้องบอก FC ก่อนนะ <laughs> นี่ จะ ชิมนี่ครับ พริกแล้วก็มีน้ำส้มนะโรยลงไปแบบนี้ แล้วก็ ซีอิ๊วลงไปอย่างนี้เลยครับ ลองชิมบอกรสชาติครับ หมูกรอบนี่กรอบคั่วหมดนะ เรียกว่าสูตรโบราณนะเก๋าเก๋าแน่ แต่อร่อย ได้ไหม ไม้กุนเชียง พี่โดก็ประเภทเล็ม สไตล์นครปฐมอ่ะเคยมี เจ้าหนึ่งผมทานที่นครปฐม ก็รสชาติอย่างนี้เลยครับ นี่เรียกว่ารสชาติเก่าแก่นะ แต่อร่อยเนาะ งั้นผมขอหมูกรอบอีกจานหนึ่ง สั่งข้าวหมูกรอบอีกจานเลย อร่อย สั่งข้าวหมูกรอบอีกจาน
คือน้ำ
เดี๋ยวพ่อสั่งหมูกรอบให้จานหนึ่ง โดอร่อยไหมล่ะ
นะครับ
กินแต่หมูกรอบไม่กินข้าวขาว
ครับ
ก็เอามาฝึกฮะเนี่ยจานหมูกรอบ พี่โดก็เล็มแต่หมูกรอบ แต่หมูกรอบอร่อยไหม
ครับ
โดมาทานเลยหมูกรอบอีกจานหนึ่ง ใส่ซอสไหม
ต้องมานี่
ซอสไหม ใส่ซอสไหม
ครับ
ใส่เอง พริกไหม พริกไหม พริก แต่ เขาแน่นอนนะอร่อย อร่อยแน่นอน ผมชอบความเก่าความเก่าของเขาอะ อธิบายอีกทีนะฮะ ทีแรกนึกว่าเขามีก๋วยเตี๋ยว
อืม
ชวนพี่โดมาว่าพี่โดกินก๋วยเตี๋ยว อาจจะสั่งเป็นบะหมี่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ใส่หมูกรอบหมูแดง แต่ปรากฏว่าเขาไม่มีก๋วยเตี๋ยว ก็เลย เข้ามาแล้วแล้วก็อยากจะชิมแล้วก็อยากจะบอก รสชาติแนะนำเพื่อนๆด้วยครับ มีคนเขาบอกแล้วบอกว่า ถ้าอยากกิน ข้าวหมูแดงที่เก๋าๆ หมูแดงหมูกรอบเก๋าๆเก่าๆสูตรโบราณเก่าแก่จริงๆต้องร้านนี้
อืม อืม รักอืม
FC ถามว่า แล้วทำไมไม่สั่งเปล่าๆมาให้พี่โดโด้เจ๊ไม่เปลืองข้าว
อืม
เขาไม่ขายครับ บอกไว้ก่อน บอกไม่ขายแบบนั้นเขาขายแบบนี้ เรียกว่าร้านเก๋าอะ ร้านเก๋าๆที่มีอัตลักษณ์ของตัวเอง
อืม
แต่น้ำราดอ่ะ เขาอร่อยมากอ่ะ มันเข้ากับซีอิ๊วเข้ากับน้ำส้มที่มีพริกอย่างเงี้ย
รัก อืม อืม
หมูกรอบเขาก็อร่อย เขาอร่อยเป็นเอกลักษณ์เขา กรอบนอกนุ่มใน
ขนมจีน
อร่อย ลองชิมสิกินข้าวด้วย ไหม ไม่ขาวนะคลุกแล้วนะ
อืม
ก็เท่ากับว่าวันนี้ไม่สำเร็จฮะ โดก็ไม่ยอมกินอยู่ดีนะเดี๋ยวเรียกเขามาเก็บตังค์ 3 จานนี่เขา180อร่อยมากสูตรเก่าแก่โบราณเลยนะเนี่ย <laughs> อร่อย เห็นร้านแล้วแบบนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยอ่ะขายเปิดมานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
50 กว่าปีแล้ว
50 กว่าปีแล้วเนาะอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
อยู่ตรงนี้ประมาณ40 กว่าปี
แต่ทำไมชื่อนครปฐม
ก็บ้านอยู่นครปฐมอ่ะ
อ๋อแล้วก็นี่คือสูตรของหมูแดงนครปฐมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่โดยตรง
ใช่ น้ำราดอร่อย
ใช่เขาก็
<laughs>
มาจากสูตรนครปฐมเราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก็
ครับ ใช่
มายังไงเรียนมายังไงก็ใช้ทำอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลยใช่ อร่อยอร่อยจริงๆน้ำราดน้ำอะไรนี่ สูตรเห็นอย่างเงี้ยแม้แต่ขวดก็ยังขวดเก่าเลย <laughs> ขวดเฮลบูบอยเก่าเลย
วันนี้คือว่า เนี่ยที่กากที่เราผสมไปอะ
ฮะ
มีพวกข่าพวกตะไคร้พวกหอมกระเทียมอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเป็นสูตรอยู่ในนี้เลยเนาะใช่ตัวเนี้ยเด่นมากเลยผมทานแล้วมันอร่อยมากเลย
30 ปีแล้ว แล้วบางคนเอ๊ะมันเป็นอะไร ต่างๆที่เรากรองมา
รสชาติไม่เหมือนที่ไหนอ่ะผมกินแล้วไม่เหมือนที่ไหนเลยอ่ะ
ไม่เหมือน ก็นี่รายการโทรทัศน์เขาก็มาขอทาน ออกบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวทำไม่ไหว
<laughs> <laughs> เปล่านี่ผมถ่ายไป ก็คือลูกชายนี่เขาเป็นเด็กพิเศษ
อ๋อ
เขาไม่ผมเนี่ยมาถ่ายว่าผมพาเขามาหัดกินข้าวเพราะว่าเขาอะเป็นความที่เขาเป็นเด็กพิเศษเขาไม่กินข้าวไม่กินข้าวไม่ยอมกินข้าว
อ๋อมาฝึก
ก็พามาหาของอร่อยอะไรอร่อยนะหาแล้วจะได้กินข้าวไม่กิน
อ๋อ
<laughs> ก็แบบว่ามีน้ำราดน้ำอะไรนะให้อร่อยอร่อยก็ให้เล็มๆติดปากไปฝึกไป หมอให้ฝึกไปฮะ
อ๋อใช่
<laughs> ขออนุญาต
กินชาครับ
โอ้อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับย้อนแสงยืนตรงนี้หน่อยยืนกับ นี่คุณย่าหน่อย
อ่า
อร่อยไหม
อ่า
เออแต่ข้าวไม่กินเหมือนเดิมนะ <laughs> ครับ อ่า นี่ครับนี่ฮะหมูเหมืออะไรต่างๆ แนะนำเลยครับมาชิมเลยครับ อร่อยอยากได้รสชาติดั้งเดิมของ ข้าวหมูแดงนครปฐมไม่ต้องไปถึงนครปฐมมาแถวสี่แยกบ้านแขก ศรีนครปฐมฮะ รสชาติยังดั้งเดิมถึงแม้ร้านจะเก่าแต่ว่า รสชาติโอเคเลยครับ
ถึงอ่ะ ถึงอ่ะ
เก่งมาก พูดเบาๆนะฝากกด Subscribe
ตัวนะ ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยนะครับสวัสดีต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย